สวัสดีค่ะพลอยนะคะ ฝ่ายขายรถ BMW Used Car Showroom Millennium Auto ค่ะ วันนี้ค่ะพลอยมาพร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ แถมคัดรถสภาพสวยๆ มาให้คุณลูกค้าเลือกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะรุ่นนี้ขายดีที่สุดเลย เป็นรุ่น BMW X1 ค่ะ โฉมปัจจุบันป้ายแดงแล้วรหัส เอฟ สี่สิบแปด นะคะ วันนี้พลอยมีมาแนะนำสองคันค่ะ คันแรกนะคะจะเป็นตัว xLine ค่ะ อีกคันหนึ่งจะเป็นตัว M Sport ค่ะ ภายในจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวพลอยพาไปชมค่ะ
คันแรกนะคะเป็น X1 ตัวนำเข้าค่ะ สไตล์การตกแต่งก็จะเป็นแบบ xLine นะคะ เน้นเป็นโครเมียมนะคะ รถปี สองพันสิบหก ค่ะ ที่สำคัญไมล์น้อยมากๆค่ะ แค่ สองหมื่น โลเท่านั้นค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นภายในสีเบจค่ะ เบาะสวยงามมากๆนะคะ บี เอส ไอ ค่ะ ต่อเนื่องได้เลยค่ะ ถึงเดือน หก ปี สองหนึ่ง ค่ะ แถมคันนี้นะคะ วารันตีไม่จำกัดระยะทางด้วยนะคะ คุ้มสุดๆค่ะ เครื่องยนต์ค่ะ เป็นเครื่อง สองพัน สี่สูบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าค่ะ คันต่อไปนะคะก็จะเป็นตัว X1 ประกอบในค่ะ สไตล์การตกแต่งก็จะเป็นแบบ M Sport นะคะ คันนี้จะเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ไมล์แค่ ห้าหมื่น โลนะคะ ถือว่าใช้งานน้อยมากๆเลยค่ะ เฉลี่ยใช้งานปีละไม่ถึง สองหมื่น เลยค่ะ ภายในสวยนะคะ จะเป็นภายในสีน้ำตาลค่ะ เบาะก็จะได้เป็นแบบ M Sport ด้วยนะคะ คันนี้นะคะ บี เอส ไอ ค่ะ ต่อเนื่องถึงเดือน สี่ ปี สองสอง เลย และวารันตีนะคะ ไม่จำกัดระยะทางด้วย เครื่องยนต์จะเป็นเครื่อง สองพัน สี่สูบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ไปชมรถแล้ว คงอยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่าราคาสองคันนี้เนี่ยโปรโมชั่นพิเศษขนาดไหนค่ะ คันนี้เลยราคาพิเศษเหลือเพียงล้านสามสี่เก้านะคะ ส่วนคันนี้ราคาพิเศษเหลือเพียงหนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นบาทค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะว่าชอบสไตล์ xLine หรือ M Sport ค่ะ เงื่อนไขนะคะสองคันนี้โปรโมชั่นตอนนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องดาวน์นะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่สองคันนี้นะคะ รถสวยประวัติดีการันตีแน่นอน ลูกค้ารีบมาดูรถรีบมาก่อนเลือกก่อนนะคะ รถของเรานะคะผ่านการตรวจเช็คและปรับสภาพตามมาตรฐานโชว์รูมเรียบร้อยค่ะ และลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะคะอยากจะชมรถจริงนะคะ เรียนเชิญค่ะโชว์รูม Millennium Auto สาขาพระรามสามชั้นสองค่ะ มาชมรถสวยๆแบบนี้ได้เลยนะคะ และสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจรถรุ่นอื่นๆนะคะ ในสต็อกเรามีมากกว่า หนึ่งร้อย คันค่ะ สนใจรุ่นไหนสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ จะมีฝ่ายขายคอยให้คำแนะนำและคำปรึกษาค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะพลอยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ